ช่วงยุทธการเสริมสร้าง SME สนับสนุนโดย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
อยากให้แคบหมูพัฒนาในทางไหนคงอยากให้เป็นเหมือนขนมขบเคี้ยวหรือว่า เอ่อสามารถทานได้ง่ายๆอะไรเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องทานกับข้าวหรือว่าเป็นอาหารหลัก ก็ถ้ามีเป็นขบเคี้ยวอะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีครับ
อยากให้แคบหมูมีกลิ่นที่หอมขึ้นและกรอบขึ้นค่ะ
ก็อยากให้แคบหมูที่กินนะคะสามารถเก็บไว้กินได้นานๆ แล้วก็มีรสชาติที่กรอบขึ้น แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ
แคบหมูนะคะ ต้องไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็ต้อง กรอบหอมนานๆค่ะ
ก็ถ้าเลือกแคบหมูก็คงเป็นแบบใหม่ดูใหม่ๆครับแพ็กเกจดูสะอาดเพราะว่าถ้าแบบแพ็กเกจดูไม่สะอาดมันก็ดูไม่น่ารับประทานครับ
คุณผู้ชมครับคงเห็น วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมครับวันนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีของทางสวทชได้ทราบปัญหานี้แล้วเช่นกันนะครับจึงยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีคุณภาพมากขึ้นแต่จะช่วยเหลืออย่างไรนั้นเราไปฟังกันดีกว่าครับ
ปัญหาของของเตาของการทอดแคบหมูแล้วก็คอหมูกรอบหรือว่าเบบี้ตอนนี้ก็คือเตามันเล็กนะครับเตามันจะเล็ก พอมันเล็กขึ้นมาก็เลยหาทางว่าจะทำยังไงให้มันใหญ่ แล้วก็ให้มันทอดผลิตภัณฑ์ให้ได้เร็วขึ้นและจำนวนมากขึ้นก็เลยได้ติดต่อและได้สมัครเข้าทางโครงการของสวทช นะครับว่าจะทำยังไง ก็เลยได้เข้าโครงการเดี๋ยวจะไปดูครับตอนนี้เรามีเตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับที่สามารถทอดได้จำนวน แคบหมูมากขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นมันก็สามารถทำให้เราผลิตผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเตาที่สวทชสนับสนุนนะครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหเห็นความน่ากินของแคบหมูกันแล้วนะครับแต่ว่าบทบาทสำคัญในการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนางานวิจัยให้เกิดการนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคมรวมไปถึงการพัฒนางานวิจัยนะครับที่สามารถรับมือกับสภาพปัญหาได้ทันเหตุการณ์ทั้งในแง่การคิดค้นสิ่งใหม่ๆและการสนับสนุนภาคเอกชนในด้านการบริการวิจัยให้เอกชนเพื่อนำนวัตกรรมใหม่ๆออกสู่ตลาดอย่างรวดเร็วนะครับโดยอาศัยองค์ความรู้และงานวิจัยต่างๆที่สวทชได้ริเริ่มดำเนินการไว้ในการทำงานที่เชื่อมโยงกับหน่วยงานหลักๆนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศด้วยครับ
ครับอันนี้เป็นเตาที่สวทช แนะนำและส่งเสริมมาครับสนับสนุนมา ก็จะเป็นเตาที่ ข้างล่างเป็นน้ำข้างบนเป็นน้ำมันแล้วก็ฮีเตอร์ทำงานที่น้ำมันเหมือนกันแล้วก็มีมีตัวควบคุมอุณหภูมิเหมือนเตาตัวเล็กครับอันนี้ที่ขยายใหญ่ขึ้นเนื่องจากว่าเตาตัวใหญ่เนี่ยไม่สามารถซื้อในท้องตลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสวทชนะครับมันก็จะทำให้ เอ่อเราทอดแคบหมูเนี่ยได้ปริมาณจำนวนเวลาที่ดีขึ้น จากการที่งานวิจัยเนี้ยทดลองทำออกมาแล้วเนี่ยโอกาสข้างหน้าก็คิดว่าต่อยอดก็คือ เอ่อน่าจะมีการผลิตแคบหมูเป็นเป็น snack มันก็สามารถที่จะขยายต่อไปข้างหน้าครับก็อยากจะแนะนำผู้ประกอบการทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการอยู่นะถ้ามีโอกาสก็พยายามหาข้อมูลและศึกษาแล้วก็ปรึกษาทางสวทชอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้คิดเลยว่าผมจะได้เตาใหญ่แต่ในที่สุดผมก็ได้เจอสวทชเจอผู้เชี่ยวชาญที่เขาแนะนำมาเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราติดขัดเหมือนเขาโฆษณาในทีวีอ่ะคุณติดเราต่ออะไรประมาณนี้ผมผมได้เคยเห็นมาแล้ววันนี้มันมาถึงที่ผมแล้วเพราะนั้นก็ฝากผู้ประกอบการไว้ว่าอย่าเพิ่งไปท้อ
เราลองไปฟังแนวคิดของนักวิจัยกันบ้างนะครับ ว่ามีแนวทางอย่างไรกับโครงการนี้กันครับ
การทอดระบบเดิมเนี่ยจะใช้ระบบขี้เลื่อยหรือว่าเตาไฟฟ้าที่เขามีขนาดเล็กทำให้มีความสกปรกแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะครับ เราได้ทำการออกแบบกระทะ ต้นแบบขึ้นมาหนึ่งตัว เพื่อผลิต ไอ้ทอดแคบหมูได้ เป็นจำนวนมากนะครับ วัตถุประสงค์ทำเตาเพื่อลดการใช้พลังงาน แล้วก็ลดการใช้ขี้เลื่อยและปรับปรุงประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้นนะครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จุดประกายความคิดสร้างโอกาสธุรกิจไทย ส่งมอบผลงานวิจัย พัฒนาไทยสู่สังคมฐานความรู้ ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่จะช่วยสร้างโอกาส และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนารูปแบบใหม่ๆให้ผู้ประกอบการนะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ หรือ สวทช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปด ศูนย์ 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 หรือคลิกไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับ